สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิชาศรีดี มาจากมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนทรแก้ว อยู่ชั้นมหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปราณีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เมฆที่เห็นในทิศเหนือ คือ เมฆคิวมูลัส มีประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เมฆที่เห็นในทางทิศตะวันตกนี้คือเมฆคิวมูลัสมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เมฆทางด้านทิศใต้นะคะ ก็คือเมฆคิวมูโลนิมบัสมีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เมฆในทางทิศตะวันออก คือเมฆคิวมูลัส มีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
จากการสังเกตนะคะ พบว่าบนท้องฟ้าจะมีเมฆคิวมูลัสเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
และเมื่อนำทั้งสี่ทิศมารวมกันแล้ว ก็จะได้เมฆประมาณ สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์
เฉลี่ยแล้วได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่าประมาณปริมาณเมฆปกคลุมท้องฟ้าที่เราได้สังเกตเมื่อกี้ทั้งสี่ทิศนะคะ จะอยู่ในเกณฑ์เมฆเป็นหย่อมๆค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
Thank you for watching.
บ๊ายบาย